สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้มากินเกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลากับแมวนะคะ คือเกี๊ยวปลาแบบมันเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดระยองนะคะ เกี๊ยวปลาค่ะ เกี๊ยวปลา ขายดีเขาขายดีมาก เห็นบอกว่าอร่อยมากแต่แมวยังไม่เคยลองทานดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อจังหวัดระยองเหมือนกัน เจ้านี้เกี๊ยวปลานายเคี้ยม แล้วก็มี ปูจ้อปูนะคะ เห็นเขาบอกว่าปูจ้อเนี่ยเนื้อแบบว่าเนื้อปูแบบแน่นๆเลยค่ะแมวก็เลยอยากลองดูนะคะว่ามันอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า มาลองดูเลยค่ะ เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาก็เล็กๆน่ารักน้ำจิ้มเราทำเองนะ น้ำจิ้มทำเป็นแบบซีฟู้ดค่ะจริงๆเกี๊ยวปลาหรือปูจ้อเขาจะมีน้ำจิ้มแบบเหมือนกินของเขาต่างหากแต่ว่าแมวไม่ชอบ อ่ะชอบแบบซีฟู้ดเผ็ดๆอืม อืมแป้งบาง เนื้อเยอะ อืมอร่อยอยู่ค่ะ ดูปูจ้อกันนะคะ อืมมีเนื้อปูมีเนื้อปูอยู่ข้างใน นี่ค่ะเห็นเนื้อปูไหมคะ อืม อืม ปูจ้ออร่อย เนื้อปูเยอะค่ะ นี่ เนื้อปูเยอะเหมือนกันนะ จิ้ม จุ่มแบบนี้อืม อืม อร่อย ปูจ้ออร่อยมันจะแบบ มันจะไม่แน่นเหมือนเหมือนเรากินจ้ออื่นอะ จ้อไก่ หอยจ้ออะไรพวกนี้มันจะแบบมันจะแน่นแต่ว่าปูจ้อเนี่ย มันจะเหมือนมันจะมีความกลวงอยู่ข้างในอะเนื้อมันจะแบบ นุ่มๆเคี้ยวง่าย อืม อืม จิ้มแซ่บ เกี๊ยวปลานี่ น่าจะเอาไปปรุงเมนูอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่น อาจจะไปทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวปลาต้มจืดเกี๊ยวปลาอะไรพวกเนี้ย เกี๊ยวปลามันจะมีเหมือน มีเนื้อปลาข้างในมันจะหนึบหนึบมันจะเป็นความรู้สึกแบบหนึบหนึบ มีแป้งห่อด้านนอก ต้องกินตอนร้อนๆค่ะ นึ่งเองใหม่ๆร้อนๆ อืม น้ำจิ้ม แซ่บ อืม แซ่บมาก คำใหญ่ๆโตๆ เผ็ดละ อืม ได้กลิ่นของเนื้อปู แล้วก็เคี้ยวโดนเนื้อปูแบบเต็มๆคำเลยค่ะ อืม อืม ดี เขามีขาย จะไปซื้อถึงที่ที่ระยองก็ได้นะคะ ร้านของเขา แล้วก็ มีคนรับหิ้ว แล้วแต่จังหวัด ไหนที่จะมีคนรับหิ้วไปขายเนาะ พัทยาก็มีคนไปรับมาขาย ต้องออเดอร์ล่วงหน้าค่ะ อุ้ย อุ้ย คีบไม่ได้ อืม เหนียวหนึบ เนี่ย เหนียวหนึบ เหมือนว่าเขาจะปรุงรสในเกี๊ยวปลาอยู่แล้วนะคะ มันมีความพอดี กินเล่นๆก็ได้ จิ้มแซ่บมาก จิ้มตำเอง อืมเผ็ด ผักจิ้มลงไป อืม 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 นี่ค่ะปูจ้อ แมลงวันกวนมากเลยอะ อือหือคำใหญ่ ผักจิ้มค่ะ ไม่ค่อยได้กินเผ็ดอะช่วงเนี้ย พอมากินเผ็ดทีก็จะแบบ เผ็ดมาก อุ๊ อืม ผัก อืม อือหือ ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด อืม ดีมาก ดูเนื้อปูติดตะเกียบออกมาเลยอ่ะ อืม อืมเห็นไหมคะ ปู อืม อืมหอมปู อือหือ คำใหญ่มาก อืม อือหือ อืม อร่อยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆนะ อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะคะ ใครที่อยู่ระยองหรืออยู่ใกล้แถบระยองนะคะ หรือใครที่มาเที่ยวผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ มีโอกาสก็อยากให้ลองชิมกันดูนะคะ เกี๊ยวปลานายเคี้ยมนะคะ แล้วก็จ๊อปูนายเคี้ยมค่ะ ของขึ้นชื่อจังหวัดระยองนะคะ ยังไงอย่าลืมหามาลองทานกันดูนะคะ วันนี้มาขอตัวลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ